ดาวแค่ เก้าพัน บาท
โอ้
อ่า
เก้าพันบาท
ใช่ดอกเบี้ยพิเศษ
ดอกพิเศษ
หรือขับฟรี เก้าสิบ วันไปไหม
หรือขับฟรีเก้าสิบวันด้วย
เอาไหมสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
เหลียงโตโยต้าพาทัวร์ครับ
อ่าวันนี้เราจะมาเปิดตัวรีโวใหม่นะคุณเหลียงนะ เป็นตัว Double Cab Z Edition
ตัวเตี้ยนะครับเป็นตัวที่ผมภูมิใจมากเลยนะภูมิใจมากเพราะว่าอะไร
นำเสนอ มันเป็นตัวแต่งมาแล้ว
แต่งมาแล้วจากโรงงานไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ่า ตัวนี้จะเป็นตัว Double Cab Z Edition สองจุดสี่ มิตรนะคุณเหลียง
ถึงได้หน้าตาแบบนี้
อืม
นะครับราคาที่ผมชอบคือราคา
ราคาถูกมาก เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท
ก็ได้แบบนี้แล้วนะครับเมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีตัว
อืม
จี อาร์
จี อาร์ แต่ว่าจีอาร์
นะครับ
ราคามัน แปดแสนกว่า มันแพงไป
ราคามันแปดแสน ไปปลายเกือบ เก้าแสน
ใช
นะครั่บรีโว่เนี่ยทำตัวแต่งตัวเตี้ยเนี่ยก็คือเป็นตัว จี อาร์ เป็นตัวแรก
ใช่
นะครับซึ่งตัว จี อาร์ เนี่ยเขาทำช่วงล่างมานะครับโช้คแต่งพิเศษล้อแม็กสิบเจ็ดไล่เบานะครับแต่ราคามัน
อืม
แปดแสน ไปปลาย
ใช่แล้วก็ก่อนจะเป็นตัวนี้
นะครับ อืม
เขาก็เอาช่วงล่างของ จี อาร์ ไปใส่ในตัว
ครับ
Double Cab
สี่ประตูตัวเตี้ย
อ่า ตั้งแต่ตัว
นะฮะ
เอ็น ที ไป
ใช่
อ่า ช่วงล่างที่ดีๆ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับช่วงล่างแต่งเหมือนเดิมล้อแม็กสิบเจ็ดเหมือนเดิม
อืม ใช่ ล้อแม็กเป็นลาย จี อาร์ เหมือนเดิม
ล้อแม็ก จี อาร์ คือยกช่วงล่าง
อืม
จี อาร์ มาลงเลย
ใช่
นะครับกระจังหน้าเนี่ยจากโครเมียมเขาทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นไหม
เท่ากับว่าลูกค้าไม่ว่าจะซื้อสีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงิน สีขาว สีกระจังหน้าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถละ
ถูกต้องซึ่งมันจะกลมกลืนกับตัวฝากระโปรงหน้าตัวกันชนหน้าไปเลยเห็นไหม
อืม
มันก็จะดูซิ่งสปอร์ตขึ้นนะครับเพราะว่าโครเมียมเนี่ยบางลูกค้าบางท่านบอกมันจะดูมีอายุแล้วแต่คนชอบด้วยบางคนก็ชอบโครเมียม
ใช่ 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 ที่มันเพิ่มเข้ามาเปลี่ยนแปลงใหม่เลยนะ
นะครับ
แล้วก็มาสเกิร์ตหน้า
อ่า สเกิร์ตหน้า
อันนี้สเกิร์ตหน้าจะเป็นตัดสีดำ
มันเหมือนเป็นลิ้นหน้ามาเลยอ่ะสีดำดำเงานะ
ใช่ ไม่ได้ดำด้านนะ
นะครับเป็นเป็นลิ้นหน้ามาเลยครับเหมือนเหมือนมีลิ้นเพิ่มมาถ้าเป็นตัว จี อาร์ ตัวเตี้ยเนี่ยจะเป็นสเกิร์ตสองชิ้นซ้ายขวาด้านหน้าถูกต้องไหม
อืมใช่
เป็นเหมือนเป็นเขี้ยวอ่ะเหมือนเป็นเขี้ยวนะแต่ตัวนี้เหมือนเป็นลิ้นนะครับเป็นลิ้นอยู่ตรงกลางนะครับ
พูดซะเห็นภาพเลยเป็นลิ้น
นะ <laughs> เท่นะครับสวยนะชอบ
ชอบ คุณเหลียงสายสายกระบะอยู่แล้วนี่นะ
ซิ่ง เออผมสายกระบะผมผมชอบซิ่งซิ่งอย่างเงี้ยมันซิ่งกว่า
อืม
แล้วคุณโอรู้ไหมรถที่มันแต่งจากโรงงานมามีข้อดีเยอะเลยนะ
อ๋อ
อ่ะเอาเรื่องชุดแต่งก่อนชุดแต่งพวกเนี้ย
วัสดุใช่ไหม
ที่มาจากโรงงานเนี่ยวัสดุมันแข็งเบาทนเนื้อสีก็ทนไม่ต้องกลัวลอกพองนะครับในอนาคต
อืม ใช่
มันจะทนทานเหมือนกับพวกชิ้นงานที่มากับรถจากโรงงานเลยอ่ะนะครับ
แน่นนะเนี่ย
ใช่
คือมันดีกว่าแบบที่ตามร้านประดับยนต์ทั่วไปที่เขาใส่อ่ะ
อ่า
วัสดุมันคนละแบบกัน
ใช่แล้วไอ้สีพวกนี้ไปทำทีหลังไม่ได้นะเนี่ยสีที่มาจากโรงงานเนี่ยสมมติคนเอาโครเมียมไปทำสีทีหลังเนี่ยปีหนึ่งสองปีก็หลุดลอกละพองละใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นสีที่มาจากโรงงานเนี่ยคุณใช้ไปเลยตลอดอายุการใช้งานสีมันทนมากนะครับ
ใช่ อืม แล้วอันนี้นี่ก็คือโหมันแน่นมากเลยนะ ไม่ต้องกลัวหลุดอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหลุดมันมาจากโรงงานนะครับยังไงก็ทน นะ
อ่า
แล้วเกรด mid ขึ้นไปตัวเตี้ยเนี่ยมันได้ไฟหน้า แอล อี ดี Light Guiding ด้วยโปรเจคเตอร์ด้วยยิ่งหล่อเข้าไปอีก
โปรเจคเตอร์ เท่นะพูดถึงอะถ้ามีไฟตัดหมอกมาให้นี่แจ่มเลยนะ
ติดเพิ่มได้ติดเพิ่มได้
เออใช่แต่มันติดเพิ่มได้
ติดเพิ่มได้ นะครับ
ตัวนี้นี่ล้อแม็กนี่เป็น จี อาร์
ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับไล่เบาเอามาจากตัว จี อาร์
ตัว เอ็น ที มีไหม
Entry ก็เป็นล้อตัวนี้
อ่าใช่ไหมเป็นไล่เบาแบบอารมณ์รถเก๋ง
นะครับ คือสี่ประตูตัวเตี้ยเนี่ยปัจจุบันนี้ทุกรุ่นจะได้ช่วงล่างและล้อแม็กของตัว จี อาร์ ตัวเตี้ยมาลงนะครับคือช่วงล่างที่มันทำจากโรงงานมาคือข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปแกะไปถอดทำอะไรแล้วนะครับ
อืม ใช่
การไปแกะไปถอดไปรื้อเนี่ยแล้วประกอบกลับเข้าไปเนี่ย
มันไม่เหมือนเดิม
มันไม่เหมือนเดิม
ใช่รับประกันอะไรเงี้ยจะหายไปเลยนะวารันตีหายหมดเลย
การ การันตีก็มีส่วนใช่ครับคือผมก็เคยเอารถตัวเองไปรื้อ
อืม อืมเป็นไง
ไปรื้อเนี่ยช่วงล่างล้อหน้าเนี่ยศูนย์มันจะไม่เหมือนเดิมเวลาประกอบกลับเข้าไปเราไปเราไปเปลี่ยนโช้คไงไปเปลี่ยนล้อแม็กตามร้านข้างนอกไงนะครับพอประกอบกลับเข้าไปเสร็จปุ๊บพวงมาลัยมันไม่นิ่งเหมือนเดิมอ่ะศูนย์มันไม่ไม่ตรงเหมือนเดิม
อืม ใช่
แล้วล้อแม็กไล่เบาตัวนี้ขอบสิบเจ็ดเนี่ยเป็นแม็กคุณภาพเกรด A นะครับอันนี้เป็นแม็กมาจากญี่ปุ่นนะครับบอกเลยว่ามันไม่ใช่แม็กจีนแม็กไต้หวันแถวๆนี้มันไม่ใช่แม็กกระจอกกระจอกแถวๆนี้แม็กตัวนี้นี่ทนแข็งแรงและน้ำหนักเบานะครับ
อืม อืมปกติอ่ะสี่ประตูพวกสี่ประตูหรือแคปที่เป็น
ครับ
Z Edition อ่ะมันจะไม่มีกันชนมาให้อยู่แล้ว
ครับ คือตูดมันจะล้นๆดิบๆหน่อย
ใช่แต่ตัวอ่าแต่ตัวนี้นี่ไงสเกิร์ตหลังไง
ตัวนี้มันจะแบบเสริมมาให้เต็มตูดเต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
อ่าเต็มคาราเบลเต็มตูดเนี่ยมันเสริมมาให้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะมันเสริมมันเสริมฐานให้ก่อน
ใช่แล้วก็ค่อยมาตัด
แล้วก็มีตัวแต่งเป็นฟินสี่ชิ้นด้านท้าย นะครับเรียกว่าสวยมากอ่ะมีลูกค้าทักเข้ามาแล้วว่าจะซื้อเฉพาะตัวนี้
ได้ไหม
ซื้อ ซื้อได้ไหมซื้อที่ไหน
อืม
ราคาเท่าไหร่นะฮะตอนนี้บอกก่อนว่าข้อมูลยังไม่มีนะครับอย่าเพิ่งทักเข้ามานะตัวนี้ ยังไม่มีข้อมูลนะครับอย่าเพิ่งทักเข้ามา
จะซื้อติดเพิ่มจะซื้อติดเพิ่มอ่ะเนาะ
ใช่ฮะแต่ว่าเช็คได้ที่แผนกอะไหล่โตโยต้าทั่วประเทศนะครับนะมันน่าใช้มาก
จริงๆถ้าขับกลับปีใหม่ช่วงปีใหม่เท่ไปเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
แล้วรถที่ทำช่วงล่างมาแล้วเนี่ยทำทำช่วงล่างใส่ล้อแม็กมาแล้วนะครับติดสเกิร์ตมาแล้วเนี่ยรถมันน่าใช้
ใช่
นะขับขี่มั่นใจ
ขับนิ่มนิ่มนะเกาะถนนด้วย
เออ
อืม
แล้วเกรด mid เนี่ยอย่างที่เมื่อครู่บอกคือมันได้ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding มาแล้วนะครับไฟหน้าไฟท้ายสวยนะครับเอ่อถ้าลูกค้าซื้อเป็นเกรด
ใช่
Entry เนี่ยพวกนี้จะไม่ได้เลยเนี่ยพวกสเกิร์ตพวกเอ่อขอบกระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถไม่มี
เอาง่ายๆก็คือว่ามันจะมีเฉพาะรุ่นตัวมิดเท่านั้นอ่าใช่
ตัว mid ขึ้นไป ก็ตัว mid ตัวเดียวนะครับทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา
ใช่ ได้หมดหน้าแบบนี้
อ่า ได้หมดเลยหน้าอย่างนี้นะครับน่าใช้มาก
อืม นี่ไฟหน้า แอล อี ดี Light Guiding
สวยไหม
สวยแล้วก็เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์เป็นลูกแก้วกลมๆเนาะ
อืมใช่
แต่เนี่ยไฟเลี้ยวเขาก็ดีไซน์มาสวยนะ
เออ
ราคาไม่แพงนะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย
อ่า
ได้ขนาดนี้ถือว่าคุ้มนะ
ครับเริ่มต้นที่เกียร์ธรรมดา
คุ้มมาก
เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
อืม
นะครับส่วนฟังก์ชันภายในก็เหมือนเดิมที่เคยรีวิวไว้แล้วนะครับไฟฟ้าหมดภายในไฟฟ้าหมดนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าหน้าต่างปรับไฟฟ้านะครับเครื่องเสียงนะครับมีปุ่มปรับฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะฮะเรียกว่าระบบอำนวยความสะดวกมาเต็ม
เหมือนเดิมใช่เหมือนเดิมทุกอย่าง ที่สำคัญอย่าลืมครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่โตโยต้าของเรามีระบบติดตามรถยนต์เขาหรือเรียกว่า
ครับ
T-Connect
T-Connect นะครับทุกรุ่น
อ่า ทุกรุ่นทุกเกรดเลยใช
ทุกรุ่นนะไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้นะครับ
่
กุญแจ Immobilizer การการโจรกรรมทุกรุ่น
อืม
มีอะไรอีกครับทุกรุ่น ไล่ฝ้าหน้าทุกรุ่น
คุณเหลียงนี่ชอบไล่ฟ้าหน้ามากเลยนะ
อ่าไล่ฝ้าหน้าทุกรุ่นนะเวลาเมื่อกี้ผมไปข้างนอกมาเนี่ยกระบะผมอะ
อืม
ฝ้าขึ้นกระจกหน้าไม่มีไล่ฝ้าครับนะ
คุณเหลียงต้องต้องเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนเป็นใช้ตัวเนี้ยอ่าใช่
เออต้องเปลี่ยนแล้วเป็นรีโว่แล้วเนี่ยมีทุกรุ่นนะ มีแผนที่นำทางทุกรุ่นเออ
เขาเรียกว่า เออเป็นแอปพลิเคชัน Apple CarPlay Android Auto อันนี้ใช้ได้อืม
ถูกต้องรองรับได้นะครับก็อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่
นะครับ
ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นเนี่ย จัดเต็มคาราเบลเหมือนกัน ก็คืออยู่ในอยู่ในช่วงมอเตอร์โชว์
เต็มคาราเบล
คือลูกค้าไม่ต้องไปถึงมอเตอร์โชว์แล้วโทรคุยกับเรา
ครับ ครับ
สาม คนได้ แคมเปญเดียวกันหรือบางทีอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะ
ครับ
ตัวนี้นะครับใช้เงินดาวน์แค่ เก้าพัน บาท
โอ้
อ่า
เก้าพันบาท
ใช่ ดอกเบี้ยพิเศษ
ดอกพิเศษ
หรือ ขับฟรี เก้าสิบ วันไปไหม
หรือขับฟรีเก้าสิบวันด้วย
เอาไหมเออเอา
อ๋ออันนี้ไม่ไม่ได้เตรียมกันเลยนะ
ไม่ได้เตรียมนะ
อ่าแต่ขายนะขายอ่ะ
ให้ไปเลย
นะครับคือลูกค้าจะดาวเก้าพันบาทก็ได้นะครับ
อืม
แล้วให้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย
ใช่
หรือถ้าไม่เอาดอกพิเศษเอาเป็นขับฟรีเก้าสิบวันก็ได้
ใช่
นะครับขับฟรีเก้าสิบวันเนี่ยฟรีค่างวดให้เลยสามเดือนนะครับแต่ค่างวดไม่เกิน
อืม
หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับลูกค้าที่จะใช้โปรโมชั่นนี้ได้ต้องเป็นยังไงคุณโอ
ต้องเข้าเงื่อนไข
ลูกค้าต้องเป็นพนักงานบริษัท
ทำงานเกินสองปีนะ
อายุงานสองปีขึ้นไป
รับเงินผ่านบัญชีมีสลิปเงินเดือน
รับเงินผ่านบัญชีอ่าเรียกเรียกว่าแบบเปโลอ่ะ
อ่า
นะครับแล้วก็ลูกค้าต้องเคยมี
รถยี่ห้ออะไรก็ได้ ผ่อนมาแล้วเกินสองปี
ครับ
และปัจจุบันก็ยังอยู่นะ
อ่ารถยังอยู่นะครับหรืออย่างน้อยต้องมีรูปเล่มทะเบียน
อ่า อ่า
นะครับ
อย่างนั้นได้เหมือนกัน
อ่า
ก็เงื่อนไขก็จะตามนี้นะครับ
ครับเงื่อนไขตามนี้ครับ
อืมส่วนใครที่แบบไม่เข้าเงื่อนไข
ไม่เข้าเงื่อนไขอ่ะ
แต่แบบอยากได้อ่ะเออ
อยากได้ ทักเข้ามา
ทักเข้ามา
นะครับดาว เก้าพัน จริงๆทำได้นะ
ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะแบบขับฟรี
อ่า
เก้าสิบ วันกับดอกเบี้ยพิเศษอาจจะไม่ได้
ไม่ได้ใช่ก็ต้องเลือกเอาแล้วถ้าเกิดเราไม่ไม่ได้ไม่มีรถคันเก่า
อืม อืม
ไม่ใช่พนักงานบริษัทอ่าก็ต้องเลือกเอาแล้วจะดาว
อืม
เก้าพัน นะครับหรือจะใช้ดอกพิเศษหรือจะเอาขับฟรีเก้าสิบวันเลือกเอา
อืม อ่าใช่ใช่ประมาณนี้
นะครับ อ่ามีเกณฑ์ไฟแนนซ์นิดนึงครับเกณฑ์ไฟแนนซ์มีอยู่สี่ข้อหลักๆที่เราพร่ำบอกมีอะไรบ้างครับ
หนึ่งคืออย่าติดแบ็คลิสต์อันนี้สำคัญมาก
ติดแบล็คลิสต์ นะ ถ้าเกิดไม่ติดแบล็คลิสต์ถึงจะใช้โปรโมชั่นเหล่านี้ได้
ใช่ครับ
นะครับอ่ามีอะไรครับ
สองก็คือขอให้เดินบัญชี
อ่า
เดินบัญชี statement ย้อนหลัง หก เดือน เดินสวยๆ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าอาชีพรับจ้างทั่วไป มีเงินรับเงินสดอ่ะทุกวันทุกวันเนี้ยเอาเงินเข้า
จริงๆอาชีพอะไรก็ซื้อรถได้ขอให้เดินบัญชี
อืม ใช่
ฝากเงินเข้าบัญชีอ่ะทีนี้ฝากยังไงล่ะ
สมมติได้เงินสดใช่ไหม
ครับ
เราก็อ่ะวันนี้เราเอาเงินเข้าไปในแบงค์พรุ่งนี้ค่อยถอนออกก็ได้เหมือนกัน
พยายามฝากเข้าถอนออกฝากเข้าถอนออกบ่อยๆมีเงินดอนบ้างก็ดีนะฮะและฝากให้สอดคล้องกับรายได้
อืม อืม ใช่ ใช่
ซึ่งรายได้ต้องเป็นสองเท่าของค่างวดนะฮะหลังจากหักภาระแล้วนะ
ใช่ครับ
นะฮะก็คือรายได้เราเท่าไหร่ก็ตามหักภาระแล้วเหลือเป็นสองเท่าของค่างวดรถคันใหม่ที่จะมาออก
ใช่
นะครับและสุดท้ายครับ
ขออย่างเดียวครับ เซ็นที่เราที่แรก
อ่าเพราะว่า
เพราะว่าเราจะได้ช่วยปั้นเคส
คือถ้าเกิดไป reject ที่อื่นมา
<laughs> ใช่มันยากมันคือมัน
ประวัติมันติดมาด้วย
ใช่แล้วมันจะไม่ได้เงื่อนไขตามที่เราคุยไว้
อ่าประวัติมันติดมาด้วยแล้วมันคุยกันลำบากไง
ใช่คือ
นะครับเพราะว่าเวลา reject ที่อื่นมาไม่ผ่านที่อื่นมามันเสียประวัติ
อืมแล้วก็จะ
นะ
บางทีเขาอาจจะยึดเงื่อนไขตามที่โดนไฟแนนซ์ปฏิเสธมา
สมมติเซ็นโตโยต้าลิสซิ่งที่อื่นมามาเซ็นกับเราเนี่ยโตโยต้าลิสซิ่งเหมือนกันเนี่ยผลออกเหมือนเดิม
อืม ใช่
นะครับไม่มีประโยชน์นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะประมาณนี้
โอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ ส่วนของคุณเหลนนะครับ
โตโยต้าพาทัวร์ครับ
ใครมีข้อสงสัยหรือต้องการจะจองรถติดต่อสอบถามข้อมูลทั้งหมดนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ มีทั้งลิงก์ไลน์ทั้ง Facebook นะครับ แล้วก็เบอร์โทรต่างๆนะครับ ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดีอี
รอชมของดีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ